วัสดีครับ ผมชื่อนายเตชิษฏ์ ฉวีวงค์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต ผลการเรียนเฉลี่ยอยู่ที่ 3.13 ครับ ทักษะในการทำงาน ผมได้ดำรงตำแหน่งอุปนายกของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์เป็นเวลา 2 ปี และได้ทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งของสโมสรเอง และกิจกรรมอื่นที่ไม่ได้จัดในนามสโมสร ด้านสุขอนามัย ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ส่วนมากถ้าว่างจากการทำงานหรือไม่มีอะไรทำ ผมก็จะหาเวลาไปออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเล่นแบดมินตัน หรือการเล่นวอลเลย์บอลเป็นต้นครับผม ด้านความประพฤติ คุณธรรม จริยธรรม ผมเคยจัดกิจกรรมสร้างสอ สุขภาพ สันทนาการ สิ่งแวดล้อม ไปช่วยกันทาสีโรงเรียน และกำแพงบริเวณรอบๆใหม่ เพื่อพัฒนาภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ที่โรงเรียนวัดช้างนอน จังหวัดพังงา และได้เปิดรับบริจาคของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือตุ๊กตา เพื่อนำไปบริจาคให้กับน้องๆเด็กพิเศษ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดภูเก็ต เคยไปช่วยสร้างห้องน้ำ ทาสีโรงเรียนให้กับน้องๆ และสร้างลานกิจกรรม เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านทุ่งดอนและโรงเรียนบ้านอ่าวมะขาม จังหวัดพังงา กับชมรมอาสาพัฒนา การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เคยนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ภายในมหาวิทยาลัยไปร่วมกันเก็บขยะบริเวณในหาดและรอบๆสวนสาธารณะของหาดในหานในกิจกรรม เสริมสร้างสมรรถนะสากล และทุกครั้งที่ผมจัดกิจกรรมนะครับ ผมก็จะเน้นใช้อุปกรณ์ที่สามารถทดแทนการใช้พลาสติกได้ เช่น การนำขวดน้ำไปเอง เพื่อลดการใช้แก้วพลาสติกครับผม ขอบคุณครับ